สโมสรลิเวอร์พูลมีคิวเปิดสนามแอนฟิลด์เพื่อรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเลกสองคืนนี้ หลังจากเลกแรกบุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ โดยนิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลและเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้อาร์เนอร์สล็อตตั้งเป้าที่จะเข้าไปเจอคู่แข่งรายนี้ หลังจากยอมรับว่าไม่เคยไปที่สนามเวมบลีย์มาก่อน สำหรับความพร้อมของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ยืนยันแล้วว่าจะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่บาดเจ็บจากเกมที่แล้ว ทำให้คอนเนอร์แบรดลีย์จะได้ลงสนามแทน ส่วนโจโกเมสก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เหมือนเดิม ส่วนที่เหลือสล็อตจัดเต็มได้ทั้งหมดแนวรุกนำโดยซาลาห์ กักโป ดิอาซ แดนกลางยังเป็นกราเวนแบร์ก แม็กอลิสเตอร์ และโซโบสไล ในขณะที่แนวรับยังเป็นฟานไดค์จับคู่กับโคนาเต้ โดยผู้รักษาประตูยังคงเป็นอลิสซงเบเกอร์ สำหรับรอบนี้จะไม่มีการนับประตูอเวย์โกล ทำให้ลิเวอร์พูลจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่หากทีมชนะขาดด้วยสกอร์ สอง ประตูขึ้นไป จะทำให้ทีมได้ไปสนามเวมบลีย์ทันที คืนนี้จะแข่งขันกันเวลาตีสาม ถ่ายทอดสดโดยไทยรัฐทีวี ตั้งนาฬิกาปลุกและลุกมาเชียร์กันได้เลย และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเชียร์หงส์แล้วไงกันด้วยนะครับ